สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet นะครับเดี๋ยวจะทำการถอนเงินให้ดูด้วยในคลิปนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นเกมตัวอย่างที่ผมเล่นในการทำรายได้เข้า Truemoney Wallet เนาะวิธีการเล่นก็ง่ายๆนะครับไม่ต้องเสียเงินในการเล่นด้วยนะใครที่กำลังมองหาแอปเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet ดูได้ในคลิปนี้เลยสำหรับยอดเงินที่จะใช้ในการถอนเงินเข้า Truemoney Wallet นะครับผมมียอดรวมอยู่ที่ 2,130 บาทนะครับใครที่อยากมีรายได้จากการเล่นเกมแบบนี้ดูได้ในคลิปเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet นะครับจำนวน 2,000 บาทที่ผมจะถอนในคลิปนี้เดี๋ยวถอนให้ดูเลยว่าวิธีการถอนเนี่ยถอนอย่างไรถอนแล้วเงินได้จริงหรือเปล่านะครับใครที่กำลังมองหาแอปเล่นเกมทำเงิน Wallet ดูได้ในคลิปพร้อมๆกันเลยนะฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยก่อนอื่นนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store นะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะการดาวน์โหลดก็ไม่ยากเลยนะครับดูในคลิปทางด้านขวามือได้นะครับผมจะมีรูปแอปมีชื่อแอปขึ้นมาให้สามารถพิมพ์ชื่อและก็ค้นหาติดตั้งลงในเครื่องได้เลยแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอนะครับเราก็กดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้นะจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแนบไว้ให้ด้วยนั่นเองสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet นะครับจากการเล่นเกมเนี่ยก็เป็นแอปตัวนี้เลยนะใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วนะครับก็สามารถเข้าเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยแม้แต่ครั้งเดียวเนี่ยก็พิมพ์ชื่อตามนี้ได้นะลิงก์ดาวน์โหลดจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับพอเราติดตั้งเสร็จก็ทำการสมัครได้เลยวิธีการสมัครด้านล่างคลิปวิดีโอเนี่ยมีคลิปสอนแนบไว้ให้อยู่แล้วเนาะสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ว่าการสมัครการถอนเงินทำอย่างไรดูได้ตั้งแต่คลิปที่1เลยนะหลังจากที่เราสมัครเสร็จเราก็เข้าใช้งานได้เลยในแอปนะครับทางแอปเนี่ยเขาก็จะสอนขั้นตอนการเล่นเบื้องต้นก่อนนะครับว่าการเล่นเบื้องต้นเนี่ยเล่นแบบไหนใช้งานอย่างไรตามแอปที่สอนได้เลยก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะสอนเพื่อนๆในเรื่องของการถอนเงินก่อนที่เราจะไปใช้งานเนาะการถอนเงินนะครับบางคนถอนไม่เป็นเลยกดมาที่กระเป๋าตังค์นะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะด้านบนนะครับไม่ต้องไปกดอะไรนะให้เราเลือกที่สินทรัพย์เหมือนเดิมนะครับแลกเปลี่ยนไม่ต้องไปกดนะให้เรามากดที่ตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของคะแนนเหรียญของเรานะตรงนี้จะมีคะแนนนะครับที่เราได้รับจากการทำภารกิจต่างๆนะครับคะแนนเนี่ยก็จะแบ่งเป็น3เหรียญนะครับ1เลยคือเหรียญ X 2 เหรียญบูที่เราได้รับอยู่แล้วนะครับ3ก็คือเหรียญดอลลาร์นะที่เราจะใช้ในการถอนเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet ของเราหรือว่าบัญชีธนาคารเราจะต้องทำการขายเหรียญก่อนโดยการกดไปที่เมนูการค้าขายตรงนี้กดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูนะครับด้านล่างนะครับจะมีซื้อกับขายเนาะเราก็ทำการกดขายนะครับตอนนี้ราคามันถือว่าค่อนข้างลงนะครับลงเยอะมากนะเพราะว่ามันติดลบอยู่ที่ 2.36% ถ้าเราจะขายตอนนี้ก็ได้นะแต่ว่าไม่ติดอะไรถ้าเรารีบจะใช้เงินนะแล้วก็มาเลือกตรงนี้เป็นราคาตลาดก่อนนะครับแล้วเราก็กดแม็กทั้งหมดเลยถ้าเราไม่รีบเนี่ยเราสามารถเก็บไว้รอให้กราฟมันขึ้นได้นะให้มันบวกเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เป็นเขียวก่อนค่อยมาขายก็ได้เหมือนกันนะแต่ตอนนี้ผมจะถอนให้ดูนะครับผมก็จะขายไปเลยทั้งหมดนะครับได้อยู่ที่ประมาณ 2.26 ดอลลาร์เนาะกดขายออกได้เลยนะครับแล้วเราก็กดยืนยันนะเสร็จเรียบร้อยกดกากบาทปิดไปแล้วก็กดย้อนกลับนะต่อมานะครับเราก็มาดูนะครับตรงนี้นะครับค่าเงินดอลลาร์เนี่ยถ้ามันขึ้นรวมกันทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็สามารถถอนได้เลยแต่ถ้าเราไม่ชัวร์ว่าเราขายเสร็จหรือยังกดมาที่หน้าแรกกดดูที่รูปกระดิ่งบนขวามือได้เลยนะครับขายเสร็จเรียบร้อยนะประมาณนี้หลังจากที่เราขายเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราจะต้องทำการถอนเงินนะครับก็มากดที่เมนูถอนตรงนี้เลยกดเข้าไปนะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับในการถอนขั้นต่ำนะครับจะอยู่ที่ 0.1 ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ 3.2 บาทไทยจะถอนได้ในส่วนของ True Money Wallet เท่านั้นสำหรับขั้นต่ำนี้นะครับแต่ถ้าเราต้องการถอนในส่วนของบัญชีธนาคารเนี่ยต้องเป็นประมาณ 19 บาทขึ้นไปหรือ 20 บาทเนาะหรือประมาณ 0.6 ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ 0.7 ก็ได้ขึ้นไปเลยถึงจะทำการถอนเข้าธนาคารได้ผมก็จะถอนทั้งหมดเลยนะครับ 62.17 ดอลลาร์นะครับกดเลือกวิธีการชำระเงินตรงนี้นะครับก็ให้เราเลือกนะครับว่าเราจะถอนเป็นธนาคารหรือว่า True Money Wallet PayPal ก็ได้นะผมเลือกเป็น True Money Wallet นะครับ1ดอลลาร์นะครับทางแอปนี้เนี่ยเขาให้เราอยู่ที่ 33 บาท.2 สตางค์เนาะถ้าเป็น rate ตอนนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 34 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอันนี้มันเป็นพ่อค้าคนกลางที่เขารับซื้อนะก็เลือกตามนี้ได้เลยกดถัดไปได้เลยนะถ้าเราถอนเป็น True Money Wallet เนี่ยเราจะต้องใส่เบอร์ Wallet ลงไปในช่องนี้นะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินแล้วก็กดยืนยันด้านล่างได้เลยจากนั้นนะครับก็ให้เราตรวจสอบเบอร์ Wallet ของเราอีกรอบหนึ่งแล้วก็กดยืนยันได้เลยนะตรงนี้จะเป็นการป้อนรหัสนะครับที่เราตั้งไว้ตอนที่เราสร้างกระเป๋าของเราเนาะแล้วก็ใส่ลงไปทั้งหมด6ตัวถอนเงินเรียบร้อยนะครับรอการชำระเงินนะครับนี่คือออเดอร์ที่เราทำการถอนไปนะเขาก็จะมีตารางตรงนี้ให้เราดูว่าวันเวลานะครับที่เราทำการถอนไปยอดทั้งหมดนะครับ rate ในการถอนต่อหน่วย1ดอลลาร์เนี่ย33 บาท.2 สตางค์ยอดที่เราถอนไป 62.13 USD นะครับได้รับเป็นเงินบาทรวมอยู่ที่ 2,063 บาทช่องทางที่เราใช้เนี่ยคือ True Money Wallet แล้วก็เวลานะครับบ่าย 3:24 นาทีวันที่ 9 เดือน 3 เนาะแล้วก็เลือกเป็นช่องทาง True Money Wallet ตามนี้เลยอันนี้คือการถอนเงินเนาะจากนั้นนะครับเราก็รอการตรวจสอบนะครับรอเงินเข้าที่ True Money Wallet เรามาดูวิธีการใช้งานกันก่อนว่าเราจะเริ่มอย่างไรนะครับในส่วนของเมนูที่1นะครับหน้าแรกตรงหน้านี้เนี่ยก็จะมียอดด้านบนนะตรงนี้นะครับเป็นคะแนนแล้วก็เป็นยอดเงินดอลลาร์นะแล้วก็จะมี3ขีดด้านบนซ้ายมือตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของเมนูเพิ่มเติมนะครับก็จะมีการตั้งค่าบัญชีเชิญเพื่อนกรอกรหัสเชิญโค้ดอั่งเปานะครับแล้วก็ประสบการณ์ AI เหรียญเกียรติยศนะครับติดตามเราแล้วก็ช่องของ Telegram Feedback นะครับในการแจ้งปัญหาการตั้งค่านโยบายแล้วก็ออกจากระบบเนาะส่วนประสบการณ์ AI เนี่ยน่าจะเป็นการเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับเมื่อก่อนเนี่ยยังไม่มีต่อมานะครับในหน้านี้ทำอะไรได้บ้างนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมี 100% 100% คืออะไรนะครับอันนี้ก็คือภารกิจรายวันเนาะที่เราสามารถทำในแต่ละวันได้ในการรับเหรียญหรือว่าในการรับคะแนนเพิ่มเติมแล้วก็มีในการหมุนวงล้อโชคดีด้วยนะก็ลองทำได้นะครับต่อไป ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของการรับเงินปันผลจากโฆษณา เงินปันผลจากโฆษณาเนี่ยก็จะเป็นการใช้ในส่วนของคะแนนสีฟ้าของเราเนี่ยเข้าร่วมเงินปันผลเนาะก็คือให้เรากรอกยอดลงไปที่เราต้องการเข้าร่วมนะเราจะใส่ยอดเท่าไหร่ก็ได้นะครับตามที่เราต้องการ ในส่วนของการทำรายได้ตรงนี้นะครับเราจะได้รับเงินปันผลเป็นเหรียญ X นะครับหรือว่าเหรียญสีดำเนาะอันนี้ผมลงไว้ที่100คะแนนนะครับระดับปัจจุบันเนี่ยคือเลเวล3นะครับอันนี้ก็ต้องรอจนกว่ามันจะหมดเวลานะเวลาให้เราดูตรงนี้เลยนะครับถ้าหมดเวลาแล้วเนี่ยมันก็จะปันผลให้เรานะต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับอันนี้จะอยู่ที่เมนูด้านล่างเลยนะครับเป็นเมนูที่4นะตัวเดียวกันเดี๋ยวอธิบายทีเดียวนะครับสำหรับตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะครับทุกคนได้มาฟรี1ตัวอยู่แล้วนะตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะผลิตในส่วนของยอดคะแนนให้เราด้วยนะครับแล้วก็กล่องตัวนี้ทุกคนสามารถรับได้อยู่แล้วเนาะสัตว์เลี้ยงของเรานะครับจะอยู่ที่เมนูที่3เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะเรากดรับคะแนนก่อนได้เลยเก็บสะสมเพิ่มตรงนี้ได้นะต่อมานะครับในการรับรางวัลเพิ่มเติมนะครับจากการเล่นเกมตรงนี้เนี่ยจะมีตัวเกมต่างๆนะครับที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลดหรือว่าเลือกเข้าไปเล่นได้ในการเล่นเกมเนี่ยมันจะมีเกมจำพวกการเดิมพันนะครับโดยการใช้คะแนนของเราในการเข้าไปเล่นหรือว่ายอดเงินดอลลาร์ในการเข้าไปเล่นเนาะอันนี้ผมไม่สอนแล้วก็จะไม่แนะนำด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นการใช้เงินจริงๆในการเล่นนะแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของโซน AirDrop โซน AirDrop เนี่ยผมยังไม่เคยเข้าไปทำเลยนะใครที่มีความรู้ด้าน AirDrop ในส่วนของแอปนี้เนี่ยหรือว่าเคยทำแล้วมันได้รับ AirDrop อย่างไรก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับส่วนตัวยังไม่เคยเล่นนะต่อไปก็จะมีในส่วนของคำแนะนำทุกๆวันนะครับในการทำรายได้จากการเล่นเกมตัวนี้จะเป็นการค้นหาใหม่รายวันนะครับก็คือเราจะเข้ามาเล่นเกมที่มันขึ้นตามตารางเงื่อนไขตรงนี้เนาะแล้วเขาก็จะมีเงินรางวัลให้นะครับตรงนี้น่าจะยังไม่เปิดนะนี่ครับตัวอย่างประมาณนี้จะมีเกมขึ้น5เกมแบบนี้เลยการเล่นเนี่ยก็คือเราจะต้องเข้าไปเล่นให้ครบตามเกมแล้วก็ครบภารกิจนะครับก็จะลุ้นรับเงินรวมเนี่ยอยู่ที่85เหรียญดอลลาร์นั่นเองเมนูที่2นะครับก็จะมีเกมนะครับเราสามารถดาวน์โหลดเกมได้นะในการดาวน์โหลดเนี่ยผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับให้เรากดเข้าไปที่ตัวเกมที่เราจะดาวน์โหลดก่อนด้านล่างเนี่ยมันจะแจ้งเลยว่ายอดคะแนนยอดเงินเนี่ยได้เท่าไหร่นะให้เราทำการกดเช็คดูก่อนได้เลยพอเรากดเช็คปุ๊บเนี่ยเราก็มาเลื่อนดูว่าภารกิจไหนที่มันเป็นการเติมเงินหรือว่าเสียเงินอันนี้ผมไม่แนะนำแล้วกันเนาะเพราะว่ามันไม่คุ้มกับยอดเงินที่เราจะได้กลับมานะเพราะว่ายอดเงินที่เราเติมไปเนี่ยน่าจะเยอะกว่ายอดเงินที่เราได้นะแนะนำเป็นเกมที่มันไม่ต้องเสียเงินหรือว่าไม่ต้องทำภารกิจยากอะไรนะประมาณนี้เราก็กดเช็คดูนะครับแล้วเราก็เข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็เข้าไปเล่นตามภารกิจได้เลยแค่นี้เลยนะสำหรับเกมที่ผมเล่นตอนเริ่มคลิปมาเนี่ยผมเล่นเกมตรงนี้นะนี่ครับจะมีเกมให้เราเลือกดาวน์โหลดแล้วก็เลือกในการเล่นนะในการรับคะแนนแล้วก็สามารถเลือกเกมตรงนี้ได้เลยต่อมาเรามาดูที่ตัวสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงของเรานะครับได้มาฟรี1ตัวอยู่แล้วเนาะตัวนี้จะเป็นการใช้เหรียญ X นะครับเหรียญสีดำเนาะในการซื้ออันนี้ผมก็ไม่แนะนำให้เราเติมเงินเพื่อที่จะทำการซื้อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่คุ้มกับยอดการทำรายได้ของเราแนะนำให้เล่นฟรีก่อนนะครับตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะครับมี skill นะครับทุกตัวมี skill เนาะตรงนี้เปอร์เซ็นต์ในการปันผลนะครับก็ขึ้นอยู่กับระดับเลเวลปัจจุบันของตัวสัตว์เลี้ยงนะครับว่ามันอยู่ระดับเลเวลเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์ของผมอยู่ที่ 9.30% สัตว์เลี้ยงเนี่ยอยู่ที่ระดับเลเวล 28 เนาะในการอัปเกรดนะครับก็กดเข้ามาที่สัตว์เลี้ยงของเรานะครับแล้วก็ทำการซื้อตัวสัตว์เลี้ยงโดยการใช้เพชรสีม่วงในการซื้อนะแล้วก็ทำการอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ เพชรเนี่ยมันใช้เพชรซื้อค่อนข้างเยอะแล้วนะซึ่งก็เก็บสะสมอยู่ยังไม่ครบเนาะการเชิญเพื่อนนะครับก็อยู่ที่ความสามารถของเราเองว่าเราจะทำการเชิญหรือว่าไม่ทำการเชิญก็ได้นะครับตามความชอบแต่ละบุคคล การเชิญเพื่อนก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำรายได้ได้เร็วที่สุดนะก็ลองทำดูได้เลยสำหรับการถอนเงินนะครับก็ตามที่ได้สอนไปนะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะเงินยังไม่เข้านะครับมากดเช็คดูได้เนาะนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบถ้าได้รับเงินมาแล้วเดี๋ยวจะลงคลิปอัปเดตให้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ